สวัสดีค่ะ มาส่งลูกมืด ก็มีของมาให้ มืดไปอยู่บ่ ไปกินข้าวไหม หรือว่าจะให้ห่อมาให้ บ่ ไปอยู่บ่ อ่ะ พระ สาธุเอาได้ไหม เออ เราไปน้ำอยู่บ่
บ่
แล้วห่อมาเฮอบ่
ไปกับไผ
ไปกับคุณอนุวัฒน์ซื้อ
ไปเลย
โกฮะ
ไปเลย
ร้านอันนี้ละครัวต้นตระกูล ถ้าไปก็ไปน้ำเดียวนี่ละป้าน่ะไม่ได้ไปแอนไม่ได้ไปเขาไลฟ์สดให้หอมมาให้ ถ้าก็หอมมาเฮออยู่บ่
แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าหอมมาให้น่ะสิเอาหยัง บอกมา
หูฉลามน้ำแดง
ฮะ น้ำแดง
หูฉลามน้ำแดง
หูฉลามน้ำแดงเป็นอะไรก็ยังบ่ฮู้จักว่าหูฉลามน้ำแดงแบบใดก็ยังบ่ฮู้จักเลย
คนรู้จักเขาจะยิ้มยางไปแล้ว
หูหูอันนั้นบ่ หูหมูบ่ <laughs> หูหมูน้ำแดงกันรู้แล้ว เมื่อกันเอามาเฮิมมื้อนั้นนะบ่
หูฉลามยังว่าห่วย
อ๋อก็การเอามาให้มาอีปุ๊เอามื้อนั้นนะบ่
หูฉลามห่วยหูฉลาม
มันมีบ่หูฉลามในร้านโคตรตระกูลมันบ่มีเดี๋ยวบ่ต้องเอาบ่ คันบ่มีแล้วบ่จะเอาหูฉลามนั่นล่ะคันบ่มีแล้วบ่เอาแม่นบ่
เป็นยังว่าหูฉลามห่วย
กันแล้วบ่เอามาให้
เอายังก็ได้
เอาหยังก็ได้
โตโต
ฮะชิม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  อะไรอะไรเอ้ย เดี๋ยวโอ้ยอะไรนะกิน
ย่าย่ายังมีกล้องทางนู้นด้วยย่านี่
เดี๋ยวการตรวจ
โอ้ยอย่าเป็นเกียรติจะโตตะก่อน
เขาบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิด
ยังขวมตะก่อนอยู่
อร่อยมากพี่ลอง
ถึกใจ
ปุ๊
เดี๋ยวจะตามตรวจแล้วมีไหม
ปุ๊พี่น้ำมันนะ
น้ำมันอยู่ข้างหลัง
มีกับปลามาดูชิมหน่อยสิ ปลาสมุนไพร
เงินน้ำมนต์อยากลอง น้ำมนต์อยากลองน้ำมนต์เห็นบอก ไม่ยังเกาะ
อีกบาทดีเขาตายไปกินซ้ำละ
หมิวป้า ทำไม
ก็แม่นความมันแต่เอามาสวนมาปะไว้อยู่นี่ใครจะกินช้อนนี่กินช้อน
ไหน
ที่กินอะไรเด้อเธอมันนะมันส้มเป็นไง
มิวดีๆตกสิ โอ้ยเป็นไปทัวเนาะ เฮ้ยนั่นน่ะป้า หัวหัวหัวป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไหม
เห็ดเป็นวัดเนาะเห็ดเป็นวัดเนาะ
เป็นทุกอย่างเลยนะ
ไปตาตรวจสิ
คุณค่าแต่หัวแต่หัวจะเราสมัครวิทยามันจะไม่ได้กินกันเบิ่งแล้ว
จะกินหัวปลามันจะมาหมด
กูจะกินข้าวบ้างหรือเปล่า
แต่ห่อหมกอร่อยนะ
กินกินกิน
มันข้าว
ที่จริง
มันไม่กะทิมันไม่เยอะมากเลยแต่ก็ไม่ชอบ
มาแล้ว เอา
ขอบคุณเส้นอบวุ้นเส้นบอก
ขอบคุณเส้นจ้า
งานนี่ ปลาไม่ไข่ปลา
ไปที่บ้านจะไปนะปิดมาเฮอคอยหน่อยเด้อ กอง ไปที่บ้าน
พอแล้วก็ได้
พอแล้วละมั้ง
พอแล้วเอามาให้หน่อย
ที่กกอกนะคะ วันนี้เราก็ มาที่บ้านลุงเต่ากันนะคะช่วงบ่ายๆ ค่ะเดี๋ยวเข้าไป ที่ บ้านเลยนะคะดูจับเป็ดกลับตุยตุ้งตุยมาแล้วกิ๊บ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 มามามา ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว FC มาแล้ว มาแล้วมาแล้วกิ๊บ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  มาแล้วมาแล้วแก้วตา มาแล้วแก้วตา มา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  มาแล้ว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  แล้ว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  มาแล้วอาจารย์หมูตูตูตู ขั้นตอนแรกเราก็จะเลาะลง ตามหา ไข่เป็ด โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลอยมาแล้ว ลอยลอยมาแล้ว ลอยลอยมาแล้ว อะไรจ๊ะ ดูมาแล้วอะไรจ๊ะตัวนี้ อยากมีเพื่อน อะไร ไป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 กินไป ไปกินไป ไปไปลอยมาลอยมาเร็ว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  เร็ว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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินมะม่วง ไอ้เจียวเก็บกินมะม่วงแล้ว โอ้ต่ำเกินไปไอ้เจียวก็กินมะม่วงแล้วอย่าไปกินม่วงมามามา มานี่มาเร็วเร็วเร็ว เจียวกินมะม่วงแล้ว มาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้ำไม่ออก เพราะว่าจะอันนี้ใหม่ เอาลืมเอา กล้วยมาให้แล้ว